ชิมไปแล้วครับ <laughs> ตัวนี้อาทูอีทูนะอาจารย์เนาะ
ใช่ ตัวนี้ อาร์ ทู อี ทู
อืม อันนี้มะม่วงเลย
กลิ่น กลิ่นมะม่วงชัด
ใช่ตัวนี้มะม่วงเลย อืม ไม่เหมือนเออ
อ่า
ตัวนี้ อร่อยแทบจะไม่รู้รสชาติมะม่วงนะ บอกเลยการันตีว่ามัน
อร่อยมาก
อืม
อันนี้มันมันมะม่วงเลยกลิ่นมะม่วงมาเลย
อันนี้มะม่วงและมะม่วงแหละแต่ว่าเขาสวยครับ แต่ก็ อร่อยนะ
อร่อย
ไม่
บางคนบางคน
ไม่จืดไม่จืด
บางคนชอบรสชาติดี
อืม
จะอิ่มยัง
ไม่ต้องกินข้าวแล้ว อร่อยแบบ ข้าวมะม่วง แต่ไม่เหมือนของ ไอ้หงกินหวงหงกินหวงเขาจะอร่อยบอกแล้วหวานฉ่ำอร่อยจริง
ใช่ เทพเลยแหละ
อืม
อืม อันนี้จะมีกลิ่นขี้ใต้ไหม ก็ไม่มี
ก็ไม่มีครับไม่มี
อ่า เราต้องเราต้องบอกส่วนมากมะม่วงเขาจะถามว่า เรากินสุกอะ พันธุ์เนี้ยมันมันเหม็นขี้ใต้ไหม
อืม
อ่า ต้องบอกเขาก่อนเลย ส่วนมากเขาจะเหยียดเหยียดมาทางว่าเหม็นขี้ใต้ไหม เขาจะถามก่อนแค่นั้นแหละ
อืม ครับ
แต่เผอิญนะพวกเนี้ยมันไม่มีขี้ใต้หรอก กลิ่นมันมันละมุนหมดแล้ว อะไรที่มันเหม็นเหม็นอะไรก็คงจะไม่เอาเข้ามา
อืม เดี๋ยวผมเท้าความกันอาจารย์เนาะ
อืม
เท้าความกันว่าทำไมผมถึงเข้ามาที่สวนมินตานะครับเพราะว่า บอกเลยว่าที่นี่นะครับเขามี ผลไม้ที่ ไม่เหมือนสวนอื่นเขาจะเป็นสายพันธุ์ของของอาจารย์เองนะครับจะเป็นสายพันธุ์ของ
อืม
ที่ที่ทำขึ้นมาเองอ่ะถ้าใครดูคลิปก่อนๆก็จะรู้ว่าผมมาถ่ายทำที่สวนแกแล้วพอดี
และ
แกกำลังถ่ายรูปลงเพจลงเฟซแกผมเห็นก็เลยแบบว่า ตอนมาที่แรกก็คิดว่าจะมาอยากชิมมาแหละพอแกเก็บเรียบร้อยแล้วก็ ต้องมาชิมนะ
ใช่ <laughs> ดีและการันตี
ลูกใหญ่มากครับ การันตีครับอันนี้เป็น
มาช่วยการันตี
อันนี้คือหงกินหวงนะครับลูกนี่ครับเท่ากับ
อันนี้หงกินหวงแบบไซส์เล็ก
ใหญ่มาก อืม
ไซส์สามสามลูกโล
ตัวนี้สามลูกโลหนักนะครับ
อ่าไอหงกินหวงลูกใหญ่ยังไม่แก่
จะให้ดูว่า ดูอีกทีนะครับว่า มันมันแดงขนาดไหนครับ ไม่มีเสี้ยนครับแดง เขาจะเหมือนอทองหยิบทองหยอดนะครับสีเขาจะจะจะออกเป็นแบบทองนะมันไม่ใช่แบบเหลืองเหมือนมะม่วงทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาทุยทูนะครับ ถ้าใครได้ฟังชื่อนะก็น่าจะรู้ว่า มันไม่มีขายแถวตามท้องตลาดนะครับ
อ่า
อันนี้ อันนี้ส่วนส่วนพันธุ์นี้นะครับส่วนตัวนี้ก็
น้ำดอกไม้สีม่วง
น้ำดอกไม้สีม่วงนะครับ
แต่พอสุกแล้วจะกลายเป็นดอกไม้แดง
นี่ครับก็จะเป็นออกทั้งสีม่วงสีแดงอยู่ในลูกเดียวกันนะดูลูกครับ อันนี้กะว่าจะพาชิมเหมือนกันนะครับแต่ว่ากลัวมันเสียเพราะว่า
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> อิ่มไปครึ่งลูกแล้วนะครับ อันนี้ครับ
อาร์ ทู อี ทู ไซส์ใหญ่
อันนี้คือ อาทูอีทูไซส์ใหญ่นะครับ ตัวนี้วัด
อ่าจากลูกเมื่อกี้เนี่ย
ตัวนี้วัดออกมาแล้วนะครับ กิโล
กิโลเกือบสี่อ่ะ
สามสี่ขีด เกือบสี่ขีดนะครับลูก
โลสี่
นะครับ ก็ก็กินสุกนะครับ ก็ถือว่า อร่อยนะครับ ก็คือว่าลูกหนึ่งก็สามารถพากิน เอ่อของหวานหลังหลังอาหารหลังหลังอาหารก็เรียกว่า
ทั้งครอบครัว
เอ่อ กินทางครอบครัวได้นะครับ ลูกเดียวครับ ตัวนี้ขายตั้งราคาขายไว้ที่ ลูก
กิโลละแปดสิบ
กิโลละแปดสิบบาทนะครับ กิโลละแปดสิบบาท
เพราะ
อาจารย์ตอนกิ่งพันธุ์ขายไหมครับนี่
เสียบยอดเสียบยอด
เสียบยอดใช่ไหม
เอาแต่เพราะคนสั่ง
เขาเฉพาะคนสั่ง
อืมไม่ไม่ไม่ทำทิ้งไว้เพราะไม่มีน้ำลดช่วงนี้หน้าแล้ง
แต่ใคร <laughs> ใครที่สนใจนะครับ จะเป็นอาทูอีทูหรือจะเป็นเอ่อ หงกินหวงนะครับ สามารถสั่งกิ่งพันธุ์
น้ำ น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้สีทองนะครับก็
สีม่วง
สีม่วงนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ารูปทรง
ลูกจะยาวกว่ากัน
จะยาวกว่ากันนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำดอกไม้
สีม่วง
สีม่วง ไม่ใช่ดอกไม้สีทองเนาะ
ไม่ใช่
<laughs> อันนี้เป็นหงกินหวง ลูกก็จะใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้คือว่า ลูกเล็กเขาสุกก่อนนะครับ ส่วนลูกใหญ่ก็ยังอยู่ในต้นนะครับ นี่ครับ ใครอยากได้กิ่งพันธุ์ก็ สั่งมาได้ครับ เดี๋ยวให้ดูของคุณพลอยสามอีกครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูคุณพลอยสาม
อ่าคุณพลอยสาม
อันนี้คือฝรั่งก็จะเป็นสายพันธุ์ฝรั่งนะครับ แต่ว่าอาจารย์ก็ตั้งไป ตั้งชื่อเป็นคุณพลอยสาม
ใช่
เพราะว่า
ตัวนี้เป็นพันธุ์พืชจดทะเบียนขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชแล้วเป็นตัวที่ทำมาใหม่เป็นสายพันธุ์ใหม่ แล้วรสชาติที่
อืม
จัดว่าได้
อร่อย
อร่อยไม่ไม่แพ้ใคร
ครับ
ไม่แพ้ฝรั่งไต้หวัน
อืม ก็คือเป็นเขาเป็นสายพันธุ์ฝรั่งนะครับ
อ่า ของไทยแล้ว
ของไทยนะครับ ก็คือ ถามว่า มีขาย ต้นพันธุ์มีขายตามท้องตลาดครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับอนาคตก็คือมีแน่ๆ
ไม่มี นะ
แต่ถ้าอาจารย์ไม่ปล่อยออกก็ไม่มี
ใช่
นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจกิ่งพันธุ์นะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ สามารถสั่งได้ แต่นี่ถ้าเกิดเรามีกิ่งพันธุ์ต้นหนึ่งก็ขยายไปนะครับ จะไปขายต่อ นะครับ จะทำกิ่งพันธุ์กิ่งพันธุ์ขยายต่อ นั่นก็คือต้อง
ปรึกษา
ต้องมาปรึกษาอาจารย์ก่อน
ใช่
ต้องได้รับเขาเรียกว่าได้รับอนุญาต
ขออนุญาตสักหน่อย
ก็ได้รับอนุญาตจากอาจารย์ ก่อนที่จะปล่อยขาย เพราะว่า
อ่า
มันจะเขาเรียกว่าเขาจะการันตีความเป็นคุณพลอยสามให้
ครับเพราะมันเป็นพันธุ์พืชขึ้นทะเบียนด้วยเราต้องมีข้อตกลงอะไรกันก่อนที่จะปล่อยของ
ครับผม
นะไม่ไม่ใช่ให้มันมีตามท้องตลาดทั่วไป
ครับผม
จะได้ไม่ดึกไม่โดนก๊อปปี้คนซื้อคนลองต่อไปเรื่อยๆจะได้ไม่โดนดอกโดนหลอกอ่ะ
ใช่ครับ
อ่าไม่หลอกขายไม่มีการหลอกขายกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือนี่ อันนี้คือใครเห็นก็จะบอกว่าแดงจักรพรรดิ
ใช่
จริงๆมันไม่ใช่นะครับไม่ใช่แดงจักรไม่ใช่แดงจักรพรรดิครับ
อันนี้ไม่ใช่ แดงจักรพรรดิจะจะนวลกว่านี้
จะนวลกว่านี้ครับ
จะ แดงคล้ายๆกันแต่ว่าความความนวลของสีม่วงมันจะเยอะกว่าสีเขียวมันจะเยอะกว่า
อืม ครับ
มันก็ ถ้าเคยเห็นฝรั่งเอ้ยไอ้มะม่วงพระอาทิตย์มันก็จะออกแดงๆแบบเนี้ย
ครับแล้วรสชาติข้างในของเขาเป็นยังไงครับของแดงจักรพรรดิ
แดงจักรพรรดิเขาจะมันกว่านี้
จะมันกว่านี้
อ่าครับอันนี้มันจะติดเปรี้ยวด้วย
อืม
ถ้าแดงจักรพรรดิว่า ตอนที่กินดิบอ่ะ
อืม
เขาจะกินมันมันกว่านี้เยอะ
อืม อืมอันนี้คือเขากินสุก
ฮะ
กินดิบก็ได้
แดงจักรพรรดิจะลูกจะยาวกว่านี้อีกแล้วก็
อืม
คือถ้าถ้าถ้าเทียบเรื่องเรื่องผิวตัวเนี้ยเขาเรียกต่อมต่อมต่อมรูขุมขนเนี่ยเขาเขาจะหยาบกว่า
อืม อืมอันนี้เขาจะเนียนผิวจะเนียนนะ
เขาจะเนียนกว่า
ครับผม
นะและจะให้เม็ดสีที่สม่ำเสมอ ในความสวยนะถ้าถ้าเราขายเราเอาขายรูปก่อนอะถึงบอกว่าทำอะไรให้โทรศัพท์กินก่อนคนน่ะ
อืม ครับ ครับผม
นั่นแหละ
ครับผม
ถึงแดงจักรพรรดิก็ดีแต่เผอิญอะ มันมีที่ดีกว่า
ครับ
ถ้าคนจะกิน
อืม
ก็กินได้ทั้งสองอย่างแต่ถ้าโทรศัพท์จะกินก่อนต้องเอาตัวนี้ไปกินก่อน
ครับผมสวย
โทรศัพท์จะได้กินแน่ๆ
มันสวยมากนะครับผม
อ่าและแดงจักรพรรดิคือ จะได้กินที่หลังด้วยแหละ
ครับผมครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ครับครับ โอเค
ยังไงก็เข้าไปติดตามเพจของอาจารย์ด้วยนะครับ
ครับครับบอสวันมาร์ค
ชื่อเพจอะไรนะครับอาจารย์
บอสวันมาร์ค
บอสวันมาร์กนะครับ
ครับหรือเข้ามาที่สวนมินตาก็ได้แล้วก็หรือเข้าไปใน
ครับผม
Google ก็คือพิมพ์มินตาการ์เด้น
ครับผม
นะฮะจะเข้าจะมีทุกอย่างอยู่ในนั้น
ครับผม
เราจะเข้ามาค้นพบกัน
ครับผมใครตอนนี้ใครที่ผ่านไปผ่านมาจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
ใช่
จะไปดูบอลก็ได้จะไปดูแข่งรถก็ได้
ใช่
แวะมาชิมมีน้ำอะไรที่นำเสนอบ้างครับอาจารย์
ก็มี มะนาวมันเบอรี่ปั่น
ครับ
น้ำผึ้งมะนาวฮะแล้วก็ ของอะไรที่มันอยู่ในสวนเนี่ยที่คนที่อื่น มีแต่ไม่เหมือนรับรองว่ารสชาติจะไม่เหมือนลองมาชิมราคาไม่แพงด้วย
ครับผม
ที่อื่นขายห้าสิบหกสิบ
ครับ
ที่นี่น้ำเริ่มต้นได้สามสิบบาท
อันนี้สามสิบบาทนะครับน้ำปั่นอร่อยด้วยนะครับหอมนะครับบอกเลย
มะนาวใส่ตอนนี้มะนาวลูกละสิบบาท แก้วนี้ก็คือไม่ต่ำกว่าสี่ลูก
อืมก็ขาดทุนไปแล้ว
อ่า ก็คือสวนของเราเองไงมะนาวเราเอง
<laughs> ครับ ครับผม
ใส่มันเต็มที่เลย
อืม
ที่อื่น เขาต้องซื้อต้นทุนก็เยอะก็
ครับผม
โดนมะนาวไปสี่ลูกก็สี่สิบ
ครับผม
เราก็จะปั่นแก้วจะเท่าไหร่ล่ะ
ครับผมก็
เราขายสามสิบบาทมะนาวของเรา
ก็ ก็จะได้แค่รสชาติมะนาวแค่นิดเดียวนะ
ใช่
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอท้ายนิดนึงนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็ จะไปดูบอลบุรีรัมย์แข่งนะครับก็เป็นเส้นทาง ไปบุรีรัมย์อยู่แล้วนะครับก็สามารถแวะนะครับ ชิมของแปลก ที่สวนมินตาได้นะครับยังไงก็ทักมาหาอาจารย์ตามเพจที่อาจารย์แจ้งไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับอย่าลืมมากินมะม่วงนะครับผม